สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกมยันเดเละนะคะผม อันนี้เป็นภาค demo เนาะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาฆ่าคนตามอำเภอใจนะคะ คือถ้าใครแบบว่าทำให้เราแบบหมั่นไส้อะเราก็จะฆ่าเลยนะคะทุกคน แต่ว่าตัวหลักๆนะคะ เราก็จะฆ่าโอซานะให้ได้นะคะผม เฮ้ยหนุ่มๆว่าไงอะ โอ้ย
I know.
เฮ้ย
I feel so bad about it.
อะไรอ่ะ
But I didn't do it on
คือเขาผลักปอทำไมก็ไม่รู้ แต่คือแบบคุณนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ โอ้โห และนี่คือผู้ชายของเรานะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องได้นางมาให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สุดหล่อ อุ๊ย
Are you okay?
I am okay ไปค่ะทุกคนไปหาสาวๆ ขอถ่ายกกนหน่อยครับนี่ <laughs> ใครที่ทำตัวหน้าหมั่นไส้ก็ต้องโดนค่ะ จะไปถ่ายใครต่อดีเนี่ย โอซานะอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ว่าจะขอถ่ายกางเกงในซะหน่อยโห นางหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ และดูเหมือนว่าเราจะเจอเหยื่อรายแรกของเราแล้วนะคะ ที่ปอเนี่ยเดินสำรวจมานะคะ ก็จะมีคนนี้แหละค่ะที่เขาเนี่ยจะชอบอยู่คนเดียวนะคะ สวัสดีจ้า กำลังชมอะไรเหรอคะ อ๋อ ฉันกำลังชมดอกไม้น่ะ อันนี้มันคือต้นไม้ไม่ใช่เหรอ แต่ว่าก่อนที่เราจะฆ่านางนะคะ เราต้องทำการขโมยกุญแจข้างหลังของนางก่อนนะคะ อี คิว โอเค <laughs> เราได้กุญแจมาแล้วนะคะโอ้โห
Yeah.
บอกเลยว่ากว่าปอจะขโมยมาได้เนี่ย โอ้โห คือนางบอกว่าไหวตัวค่อนข้างไวนะคะ เฮ้ย มีคนเข้ามาว่ะ เราคงต้องรอจังหวะดีๆก่อนนะคะทุกคน นางกำลังกินขนมก่อนตายนะคะ อร่อยไหมจ๊ะขนมก่อนตายน่ะ ฉันว่ามันก็อร่อยดีอยู่นะ เค็มๆหน่อยน่ะ ดีเลย มา ศพแรกนะคะ เราจะอำพรางศพด้วยการฆ่าแล้วก็ฝังนะคะ โอ้โห เป็นการฆ่าที่ โหดร้ายมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เราจะให้นางเนี่ยอยู่หลุม ตรงนี้แล้วกันนะคะ นี่ทำการขุดหลุมก่อนเลยครับ ขุดหลุม รอเธอนะ โอเค เสร็จแล้ว เอาล่ะ เราจะฆ่านางด้วยอะไรดีล่ะคะทุกคน กรรไกรหรือว่าจะเป็นขวานดีล่ะครับ เฮ้ย เราว่านะ ขวานดีกว่า อ้าฮ่าหูดิ มันใหญ่มากเลยนะเนี่ยสุดยอด นี่แน่ นี่แน่ เฮ้อเฮ้อ มันนี่อุ้ยมีคนเดินผ่านมา เอาละค่ะทุกคน เราต้องรีบเอาศพนางนะคะมาฝังก่อนนะคะก่อนที่จะมีคนมาเห็น มานี่เร็วนางบ้า มานี่มานี่มานี่เลย แกจะต้องตายแล้วกลายเป็นปุ๋ย <laughs> มา เรามาฝังนางกันดีกว่านะคะ นี่แน่ ซุ่มน้ำหน้า คือเราเนี่ยฆ่านางเพราะว่าอยากฆ่านะคะ <laughs> คือนางก็ เป็นคนดีแหละ แต่ว่าฉันไม่แคร์หรอกนะ ฟึบ ขอขำกันนะคะสะใจค่ะ โอ้โห โอเคลูกพอแล้ว โอเค วันนี้นะฉันก็จะมาฆ่าคนตามอำเภอใจแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกมตอนไหนนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะโดนจับได้เมื่อไหร่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเห็นแล้วน่ะอู้นี่ไง เสื้อผ้าของฉันไปดีกว่าอาบน้ำแล้วก็มาหลั่นล้าดีกว่านะ ฟืบ อาบน้ำก่อนนะคะ ได้เลย นี่ เอาละเสร็จแล้วน่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็น ชุดนักเรียนอันใหม่นะครับ เสร็จแล้วค่ะ และก็ต้องเอาชุดอันนี้นะคะไปทิ้งนะคะอุ้ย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 เกือบไปแล้วเรา โอ้ย โอเค เรารีบเอาผ้าไปเผาดีกว่านะคะ อุ้ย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 แล้วไป อย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะ ฟึบ ทุกคนคะ เราเจอคนหนึ่งค่ะ เอาล่ะ เสร็จโจ อุ้ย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  เอาล่ะอยู่คนเดียวเหรอจ้างั้นก็ นี่แน่ นี่แน่ โอเคศพที่สองผ่านไปนะคะทุกคนเราจะทำการนะคะ drop เสื้อผ้าเพิ่มนะคะนี่ไง
What do you need? Pleasure doing.
โอเค อุ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยจะอย่านะอย่านะ เฮ้ยโอเค ทุกอย่างดูเหมือนจะปกตินะคะ เรารีบไปดีกว่า คือเราเนี่ยพยายามจะฆ่าคนที่อยู่คนเดียวนะคะ ฆ่าแบบเนียนๆ <laughs> แล้วก็มาอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเหมือนเดิมนะคะ สบายใจ สบายใจ โอ้โห สบายใจ โอเค ทำการใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะคะผม เอาละแล้วก็เอาไปเผาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเผาได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าเราเพิ่งจะเผาไปเนาะถ้าเกิดว่ายังเผาเสื้อผ้าไม่ได้นะคะก็ต้องเอาไปซ่อนใช่ไหมโหยังเลยอะทุกคนดูดิ เอาไงดีวะ ถ้างั้นปอต้องเอาไปซ่อนก่อนดีไหมอะ งั้นปอขอทิ้งไว้ ตรงนี้แล้วกันนะคะทุกคน นี่ เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วค่ะ มีคนเข้ามาเห็นเลือดนะคะแต่ว่าเขาไม่เห็นศพนะคะ เพราะฉะนั้น เราต้อง ทำการ ฆ่าปิดปาก ฮึ โอ้ย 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 ทุกคน เราต้องขุดหลุมอะแต่ว่าไอ้ที่ขุดหลุมอ๋อนี่ไงเจอละ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ นี่ต่างหากล่ะ มา ทำการขุดหลุมเพิ่มนะคะผม มาเร็ว เราต้องขุดหลุม ฝังคนเพิ่มนะคะเพราะว่ามีคนมาเห็นเลือดค่ะ ดีนะปอวิ่งผ่านมาพอดีค่ะก็เลยเห็นทันนะคะ มานี่แล้ว นี่แน่ ฉันได้ล้างแค้นแกแล้ว ฉันบอกเลยว่าแกเนี่ยนะ มันต้องตายแบบน่าเวทนาน่ะจงกลายเป็นปุ๋ยเถอะนะทั้งสองศพนี้นะคะคือฝีมือของเราหมดเลยนะคะผม มาทุกคน ฉันต้องการเสื้อผ้าเพิ่มนะเพื่อน
What do you Pleasure doing.
โอเค หวังว่าจะไม่มีใครมาเห็นนะ เอาละค่ะ ต้องกลับไปอาบน้ำเหมือนเดิมนะคะ ไปครับ อาบน้ำกันอาบน้ำกันอาบน้ำกันน่ะ เสร็จแล้วจ้า ขอขำแป๊บ โอ้โหโอ้โห โอ้โหพอแล้ว แล้วก็ ต้องเอาชุดนี้เนี่ยไปไว้แถวแถวที่เผานะคะตอนนี้เนี่ยเราฆ่าไป3คนแล้วนะคะ บอกเลยว่าโคตรแย่จริง ฟึบนี่เดี๋ยวเราจะทำลายหลักฐานให้หมดเลยนะคะทั้งชุดแล้วก็ทั้ง กรรไกร มีดนะคะโอ้โหบอกเลยว่าหลักฐานปอนี่คือแบบรัดตัวเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยยา เสร็จแล้วค่ะทุกคน ต้องเผาค่ะทุกคนต้องเผา ต้องเผาให้หมด แล้วก็ มีดด้วย เอ้า เผาให้หมดเลยเผานะ1 2 3ฟึบ เรียบร้อยค่ะ เอ้า เฮ้ย ภาพตัด เอาเวรกรรม ทำไม ทำไม เอาละค่ะเราจะมาจบฉากในวันนี้นะคะด้วยการเผาโอซนะให้กลายเป็นโอซนะย่างกันนะคะ เราจะใช้
What do you
แผน อันนี้กัน และเราก็ต้องกำจัดเจ้ายายบาลูเนี่ย ให้มันห่างจากโอซนะไปบ้างนะคะเดี๋ยวปอขอมาใช้แผนการเดิมนะคะทุกคน มาฟึบ อันดับแรกเลยค่ะเราต้องไปเอา กุญแจและก็น้ำมันจากอีคนนี้กันนะคะกุญแจที่ห้อยอยู่ข้างหลังนางเนี่ยจำเป็นต่อเรามากๆเลยนะคะเพราะว่าเราต้องการถังน้ำมันค่ะนี่ไง F Q Q E อุ้ย
I'm not sure what you're trying to do,
ทำไมอ่ะ
but whatever it is, it's not funny.
F E โอเคได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่แหละ ฉันต้องการถังอันนี้แหละค่ะ ฉันต้องการน้ำมันไปใช้นะโทษทีนะ <laughs> เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเผาโอซนะให้กลายเป็นคนย่างนะคะเป็นเมนูใหม่ของวันนี้ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะสามารถทำสำเร็จหรือเปล่านะคะก็ต้องมารอดูกันนะจ๊ะเราจะ ยกถังน้ำมันไป แบบ ไม่ให้ใครเห็นนะคะเพราะว่าถ้ามีคนเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะโดนสงสัยนะคะว่าเฮ้ย เธอเอาถังน้ำมันมาทำไมน่ะนี่ เราจะเอาไว้ตรงนี้นะคะทุกคนฟึบ เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้แผนล่อหลอกให้นางเนี่ยเดินมาที่ประตูนั้นนะคะโดยการเขียนจดหมายไปหานางกันดีกว่า
Well, I think it's kind of hot when a guy has a ponytail.
นี่แน่ ฉันต้องการเจอเธอ ได้โปรด ออกมาพบฉันในเวลาประมาณสักแบบว่า 7:45 แล้วกันนะคะกำลังดีเลยโอเคค่ะทุกคน แล้วก็แผนต่อไปนะคะเราจะใช้แผนเดิมค่ะทุกคนแผนไหนหรอ แผนนี้เลย <laughs> เราจะขึ้นไปหาผู้ชายที่เป็นหัวหน้าชมรมเทควันโดนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะเจอเขาหรือเปล่านะขอให้เจอด้วยเถิด จะเจอไหมนะ จะเอ๋ เจอพอดีเลย
My students tell me that they appreciate my lessons.
สวัสดีจ้า
Quit Marsh. I sometimes wonder.
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะจัดการให้นะ
Really? You'd be willing to speak to her on my.
ขอบใจจ้าได้เลยและนี่แหละค่ะคือจังหวะที่ดีในการฆ่าโอซานะนะครับใช่ค่ะเธอต้องรีบไปอ่านจดหมายนะครับมันคือจดหมาย ที่เธอจะได้อ่านก่อนตายนะโอซานะ
Huh? What's this?
ใช่ ใช่แล้วทำดีมากโอซานะทุกอย่างคือเป็นไปตามแผนนะคะและเราก็ต้องรอเวลาให้ถึง 7:45 นะคะให้นางเนี่ยวิ่งมาหาเรานะคะแต่ว่าเราเนี่ยลืมค่ะ เฮ้ยทุกคนเราต้องรีบไปหาเทียนนี่หว่า ใช่โอ้โหคือปอ ลืมได้ไงเนี่ยอยู่ห้องไหนนะไอห้องเวทมนต์นะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงมานี่เร็ว <laughs> น่าจะเป็นประตูนี้นะ ใช่ด้วย เราต้องวางเทียนนะคะไว้แถวแถวนี้แล้วกันนะจ๊ะ นี่เลย วางฟึบ <laughs> วันนี้แหละเธอจะต้องได้ตายอย่างแน่นอนฉันจะเผาเธอทั้งเป็นเลยโอซานะ เป็นแผนการที่ค่อนข้างชั่วร้ายนะคะทุกคน เอ้าปะโถเอ้ยทุกคน สวยแล้ว สวยแล้วค่ะคือปอเขียนจดหมายผิดค่ะทุกคนตอนนี้คือปอกำลังสับสนนะคะ คือปอเนี่ยเขียนจดหมายผิดค่ะปอให้นางเนี่ยมารอบนดาดฟ้านะคะไม่ใช่ข้างล่างนะคะแต่ว่าก็น่าจะได้อยู่มั้งเนาะโอเค
Was this just a prank?
เอาแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นางมาแล้ว นางมาแล้วค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะก็ต้องมารอดูกัน ต้องได้ดิวะ เฮ้ย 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 โอ้โห ได้ผลว่ะ ทำอะไรอ่ะ
I need to wash this stuff off right away.
จะไปไหนจ๊ะที่รักเธอจะไปไหนแล้วคะ อ๋อใช่เธอต้องไปอาบน้ำนี่นะโอซานะ ใช่แล้ว ไม่ไหวแล้วตอนนี้ฉันแบบโอ๊ยแย่จังเลยอ่ะมีคนแกล้งฉันน่ะใช่แล้วเธอโดนแกล้งโอซานะ เราจะมาดู นางตายกันนะคะ ฉันบอกเลยว่าวันนี้เลยค่ะ <laughs> โอ้โห เป็นการฆ่าที่ ไม่มีร่องรอย <laughs> ช่างสะใจอะไรขนาดนี้นะ เดี๋ยวดูซิ อ๋อนี่ไง โซฟี่ จืบหนึ่งรูปส่งจ้า และแล้วแผนชั่วร้ายของเราก็สำเร็จนะคะทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห คือแลดูโรคจิตเนาะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะทุกคน วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน